สวัสดีจ้ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan เมื่อกี้เพราะว่ากาแฟหมดเบิ่งไหมค่ะ ขี้ลืม
จ้า
สวัสดีค่ะ พี่วันอันตะเลย
กี้อันเห็นนั่นเองอยู่วะ เห็นเองอยู่วะทอดปลา มันไฟง่อย
อืม
ปลาปลาเอง
พี่ก็บอกไว้กินจ้ะ
เอาไว้แล้วซื้อสอง
เออมันบ่ได้กินนะพี่
บอก
ขอบคุณหลายๆ
ซื้อสองถุง
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆ อ่าเอ่ยอันเพิ่นเอาอัน ปลามาอันปลาทอดมาให้ หรือเพิ่นเอาปานนั้นค่ะ ผักอีงวยเบิ่งผักอีงวยค่ะ เพิ่นเอิ้นอันหน่อไม้อันไทญ้อเนาะค่ะเนาะหน่อไม้ฝรั่งไทญ้อ หรือว่าผักอีง่อยค่ะ เอามาแกงมาผัดมาลวกได้หมดค่ะมันสิออกเป็นคล้ายๆกลิ่นหน่อไม้ฝรั่งนี่ค่ะ อาสเปเชียลนี่ค่ะ ขึ้นอยู่นำมันสวนเอ้ยนี่ค่ะนำหัวไร่ไปนานี่ เต็มเนาะค่ะเนาะ แซ่บเลยค่ะ อันนี้เอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผักโบราณแม่นบ่ค่ะผักโบราณ <coughs> ผักอีง่อย <coughs> มื้อสองมื้อเพิ่นก็ไปเก็บก็ยอดบักใหญ่นะคะ คำพูดเราเคยกินนะคะนะหัวมันสิเป็นอัน หัวเผือกหัวมันแบบขาวๆหัวมันก็กินได้ค่ะ มันสิเป็นออกยางๆเพิ่นเรียกว่าหัวผักอีเพิ่มเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็เว้าแบบภาษาญ้อเพราะว่าอัน นั่นไปเอ้ยเว้าภาษาอัน อันนั้นก็เอ้ยก็บ่รู้จักเพิ่นเอิ้นซื่อเด้อค่ะอันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านเอ้ยเพิ่นเอิ้นผักอีง่อย แซ่บค่ะ ผัดต้มแกงใส่อัน ต้มมาม่าเนาะค่ะเนาะทุกอย่างได้หมด อาหารอัน ไทยโบราณตามท้องถิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน กับข้าวเหนียวกระติบหนึ่งค่ะเนี่ย ปลาทอดเอ้ยแล้วพันเมือซะมันมันซื้อสองอันเนาะค่ะเนาะ สองถุงเพราะก็เฮอเบื่อเพื่อเอ้ยอันทุ่งเอ้ยเพราะว่า มันเอาไว้เฮิงมันน่ะบ่ได้กินค่ะ เพิ่นก็เลยเฮอพันเอามือ <coughs> วิถีบ้านๆเนาะค่ะเนาะธรรมชาติบ้านนาเราก็ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะเอยก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ ความสุขเยอะๆก็ได้เจอเพื่อนๆทุกมื้อเนาะค่ะเนาะตื่นขึ้นมาก็ทำกาแฟแล้วก็นั่งคุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็บ่เยอะ คุยกันจักหน่อยตามให้มันอันได้เห็นหน้ากันแม่นบ่ค่ะม่วนๆแล้วเราก็ไปเพื่อไปมันค่ะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะพวกเราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ว่างั้นเถอะปะอือบัดนี้หมดถ้วยอีหลีเด้อค่ะ อันเมื่อกี้นี้ก็ขอโทษลืม ลืมเบิ่งเพราะว่าอันลมเย็นๆแล้วนั่งเพลินไปแล้วเอ้าไปก่อนเด้อเพราะว่ายังบ่หมดถ้วยก็เอามากินมันหมดถ้วยก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะมันเป็นอากาศดีอยู่มื้อนี้ อากาศสดชื่น อากาศ เพราะมันเป็นเมื่อคืนมันฝนตก เบิ่งพี่นกพี่อันแต่ก็ทั้งร้องทั้งตูแซวซะอ่ะบัดนี้ก็เอา Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนบ้านเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะจ๊ะเด้อให้มีความสุขกับวันที่สดใสค่ะพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ